แต่ว่าลองอธิษฐานเบิ่งเมื่อคืน
ค่ะ
เขาเจ้าบอกว่าลองเสี่ยงเบิ่งเด้อว่าซั่นข้าคันมันเข้ามันสิฝันเห็นอีหยังดีๆดอกว่าซั่นว่าบัดฝันว่าเมื่อคืนบัดฝันฝันว่าเขาแก่เนื้อหมูมาให้
อ้าว
ก็เลยถามว่าสิเอาไปหยังว่าซั่นเอาสิขึ้นบ้านใหม่บ่เอาเนื้อหมูสิเป็นไปได้บ่ว่าซั่น
อืม
เลยสะเดิดขึ้นพอดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไหนเนาะฝันดีแล้วไปค่ะ ได้ตัวเลข
มื้อนั้นมาฝันฝันเห็นผู้เฒ่าอยู่เฮียนเนาะ
นี่ยังแปลกๆอ๋อครับ
เดี๋ยว อันนี้ก่อน
ฝันเห็นผู้เฒ่าอยู่เฮียนเพิ่นตายแล้วล่ะเพิ่นมาบอก
อืม
เพิ่นมาหาเพิ่นว่าอั่นกูอั่น
เอา กล้องก็คือหัว
กูมาอยู่นำมึงแต่โดนน่ะมึงรู้จักบ่ว่าซั่น
พี่น้องเลย
อืม
อั่น
กล้องก็คือหัว
กูเป็นห่วงมึงว่าซั่นมึงเป็นหยังคือมาอยู่ป่าผู้เดียวว่าซั่นมึงบ่ย้านบ่ว่าซั่น
อืม
โอ้ฝันแต่เมื่อใดจ้ะ
ฝันแมันบ่ครับนี่ครับ
ฝันมื้อวานนี่
โอ้ค่ะค่ะ
เพิ่นมาบอกก็ได้ถามเพิ่นว่า เจ้าคือบ่ไปอยู่เฮียน ไปอยู่เฮ็ดหยังมีแต่คนเก่งๆกูบ่มักคนเก่งแล้วว่า
โอ้
อืม
กูสิอยู่นำมึงนี่ล่ะว่าซั่นพุ่นลาบัดนี้อีกจักสี่ห้าเซนพุ่นละพอสิขึ้นมาใหม่ว่าซั่นแต่ว่าหลักเสาไฟมึงอย่าไปขึ้นเด้อมันสิตกว่าซั่นผู้ใดสิขึ้นให้เขาขึ้นไปโลดว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวมันตกมันก็รู้สึกว่าซั่น
หมายความ
แต่ว่าผู้ใดเห็นลูกกูนะกูเดี๋ยวมันขึ้นหนักๆเพิ่นว่า
หมายความว่าจั่งใดเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ สี่ห้าเซน
ครับ
ห้าสี่สี่ห้านี่ตัวนี่เนาะเป็นจั่งใดเนาะนี่เนาะ
ผมก็ว่ามันสิไปส่ง
ว่า <laughs> เอาอันนี้ที่บ่ทันได้ถามคุณน้าเราเด้ผู้เราฝัน
เนาะ
เดี๋ยวทิศเออ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คุณน้าคิดว่า
ผมก็คิดว่ามันสิสี่หาหาสี่
สิแปล เอาน่ะมันมันง่ายๆนี่เนาะ
โอ้
เอา
เลขตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เอาที่ว่าหมอทำมาขอหวยคืนนั้นนะครับ
ง่ายๆนะครับ
เออ
เออเพิ่นอันที่ว่าเพิ่นมานั่งเฮ็ดเหมือน เพิ่นก็ เพิ่นบัดเพิ่นเฮ็ดแล้ว มานอนยามมื้อแลง เขาเจ้าก็เลยมาบอกอีกว่า ก็เลขโตแล้วเขาเจ้าพากันมาเฮ็ดว่าซั่น
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเอาแปดขันกลางเด้อลูกเด้อว่าซั่นว่า เอาแปดขันกลางว่าซั่นเฮามาอยู่นี่เฮาก็มาเป็นพี่เป็นน้องกันโลดเฮาบ่ต้องมาหลอกกันดอกว่าซั่น
โอ้โหพี่น่ะ
ครับ
แต่ว่าคันโตบ่สวดมนต์โตก็เปิดอันโทรศัพท์ให้พ่อฟังนำแม่เด้อว่าซั่น
โอ้
โอ
ก็เลย้เปิดบทสวดมนต์ยามมื้อแลงเลย
ย คือท่านสมัยถึง
อืมโอ้เราอยากฟังสวดมนต์
เราอยากฟังสวดมนต์
เอออยากฟังสวดมนต์
คันบ่สวดให้เล่าก็เปิดโทรศัพท์ให้เราฟังก็ได้
อ่า
เออ
บทสวดมนต์น่ะ
เอาบัตรตัวเลขหมอถ้ำเพิ่นได้ตัวใดเนาะคุณนา
หมอธรรมเพิ่นมาเหมือนเพิ่นก็ได้หยัง เก้าเก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
อืม
แต่เลขต่องวดที่คุณนาให้ไว้ที่เพิ่นมาบอกไปบวชบ่ค่ะ
อืม
ครับ
ที่ฝันต่องวดน่ะ
อันนั้นเพิ่นบอกให้ไปบวชว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดก็ค่ะ
เพิ่นบอกว่าอิหยังก็เตรียมไว้เบิดแล้วว่าซั่นเห็นบ่พุ่นมักผู้ใดพุ่นไปจับเอานำเขาแม่ว่าซั่น ผ่าน ผ้าจีวร
อืม
เพิ่นว่านะติค่ะ
ครับ
แต่ตัวเลขตัวเลขตอนต่องวดได้มาตัวใดก็ค่ะ
ได้มา เก้าสี่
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 โอ้ตองวดได้เก้าสี่
แล้วก็มา เมื่อวานนี้เนาะค่ะ
ครับ
หรือว่าหลังหลังจากที่ ฝันขึ้นแรกแล้ว มีหมอถ้ำมามาทำพิธีขอหวยบ่ค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้เอาแปดไว้กลางบ่ค่ะ
ครับ
เป็นตัวใดก็ค่ะ
เอาแปดไว้กลาง
มันก็เลยได้มันก็เลยคันมาสามตัวมันก็เลยได้มาเก้าเก้าแปดสี่
มันจะเป็น
ค่ะ
โอ้เป็นเก้าแปดสี่พ่อแปดได้กลาง
เก้าแปดสี่ คันเอาแปดไว้กลาง
ครับ
แล้วเมื่อคืนนี่บ่ค่ะ ที่ฝันอีก
คืนวานฝันเห็นผู้เฒ่ามาหา
เมื่อคืนว่านฝันเห็นผู้เฒ่ามาหา เพิ่นว่าจังใดก็ค่ะ
เพิ่นก็มาบอกว่า อย่าไปขึ้นเด้อลักเสาไฟเพิ่นก็บอก
ค่ะ
บ่เพิ่นเพิ่นบ่อยากไปอยู่บ้านเพิ่นว่ามีตั้งแต่อันนักเลงเพิ่นว่า บ่มักนักเลงเพิ่นว่า มักอยู่ในความสงบคือมึงนี่แหละว่าซั่น
อืม
อืม
เพิ่นว่าติค่ะ
อืม
แล้ววันนี้เพิ่นก็เลยมาบอก ว่าผู้ใดเฮ็ดมึงเดี๋ยวกูจะเอามันคืนให้ดอกว่าซั่น
โอ
กูจะเอามันหนักๆเลยว่าซั่น
้
อีนั่นมันก็รับปากกับกูว่าสิเบิ่งมึงมันก็บ่เบิ่งว่าซั่น
โอ้
อืมเอาแล้วบัดที่นี่อันที่ว่าเพิ่นมาบอกให้สวดมนต์ให้นี่คืออั่นบ่แม่นผู้เฒ่าอยู่บ้านแม่นบ่ค่ะแต่ว่าเป็นเจ้าที่อยู่นี่แม่นบ่
เป็นเจ้าที่อยู่นี่
โอ
นี่
้
เพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจ้ะ
เป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
อืม
ผู้ดำๆใหญ่ๆอย่างที่ว่าอั่นเว้าให้ฟังว่ามากดขานั่นน่ะ
อืม
โอ้
เพิ่น หึเพิ่นมากดขาแบบใดค่ะ
เพิ่นมากดแต่คือจั่งสิขึ้นนั่งเฮาหั่นแหม
ค่ะ
อืม
ก็เลยอั่นก็เลยตีนยันไว้
อ๋อ
ตีนยันบ่ได้ยินแต่เสียงดังบุ๊บว่ามึงคือเจ๋งกระดอกกระเดียแท้ว่าซั่น
เออ
ผู้ดำๆนั่นมาบ่ครับ
ครับ มึงคือเจ๋งกระดอกกระเดียมึงรู้จักบ่ว่ากูเป็นผู้ใดเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
โอ
อื้
ค่ะ
มบัดนี้บัดนี้เพิ่นเลยมาบอกว่าเฮาบ่ต้องนั่นดอกเป็นพี่เป็นน้องกันว่าติ
บ่ต้องหลอกกัน
เออ
บ่ต้องหลอกกันดอกว่าติ
บ่ต้องหลอกกันดอกว่าซั่นอยู่นำกันนี่ล่ะเป็นพี่เป็นน้องกันโลด
โอ้
ค่ะ
ว่าซั่น
อืม
อ๋อ
มีหยังเราก็บอกกันเอาว่าซั่นว่า
อื
ค่ะ
ม อันมีหยังก็บอกกันเอากันบอกโตหมานซั่นแหล้วบัดที่นี้
ให้เพิ่นมา ค่ะสามตัวตรงๆรถเด้อขอเพิ่นในเด้อมื้อนี่
เนาะ ขอเพิ่นซามื้อนี้
ว่าสิขออย่างนี้
ให้เพิ่นมาย้ำให้จ้า
ค่ะ จ้ะ
มาย้ำเพื่อความมั่นใจว่าตัวที่ได้ที่ให้มานั่นแม่นแล้ว คักแล้ว
แต่ว่าลองอธิษฐานเบิ่งมื้อคืน
นี่ ค่ะ
ครับผม
จ้า
เขาเจ้าบอกว่าลองเสี่ยงเบิ่งเด้อว่าซั่น ข้าคันมันเข้ามันสิฝันเห็นอิหยังดีๆดอกว่าซั่น
อืม
บัดฝันว่าเมื่อคืนบัดฝัน ฝันว่าเขาแก่เนื้อหมูมาให้ ก็เลยถามว่าสิเอาไปหยังว่าซั่นเอาสิขึ้นบ้านใหม่บ่เอาเนื้อหมูสิเป็นไปได้บ่ว่าซั่น
อื
อืม
ม
ก็เลยสะเดิดขึ้นพอดี
ก็ฟัน อ๋อ
ค่ะ
โอ้ยฝันดีด้วย
อ
ฝันื
นี่เนาะ
ม
ดีตัวค่ะ
เสี่ยงตัวใดจ้ะ
เสี่ยงอันสี่ห้าแหม
โอ้เสียง
ลองเสี่ยง
อืม
สี่หาติ
สี่ห้าเบิ่ง
โอ้อันที่เพิ่นว่า
สี่ห้าเซน
สี่หาเส้น
ค่ะ
โอ้อันนี้คุณนาประสิทธิ์เป็นเสียงสี่หาเด้อครับท่านผู้ชมแต่ว่าฝันว่าได้
แสดงว่า คุณน้าแล้วมักสี่ห้าแม่นบ่จ้ะในใจเดียวนี่
เนื้อหมูครับ
มัก
เอามื้อนี้ก็ว่าสิไปซื้อเลขสี่ห้า ขี่รถไปฮอดหนองหานรถต่ำกันก็เลยว่ามันช่วยเราบ่ไปแม่มันดอกก็เลยกลับคืน
<laughs> ตั้งใจสิไปซื้อลอตเตอรี่
สิไปซื้อสี่ห้าติค่ะ
ครับเออ อ่า
ครับ
เก้าสี่บ่มักบ่ค่ะตัวเก้าสี่
โอ้สี่ลูกสาวมันว่าเจ้าบ่ต้องซื้อเด้อใต้ดินเดี๋ยวข้อยจะเป็นผู้ซื้อเองว่าซั่น
<laughs> อ๋อ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่แม่นว่า
ซื้อลอตเตอรี่
จ้า
อ๋อพ่อก็เลยสิไปหาซื้อลอตเตอรี่สี่ห้าห้าสี่
เออ ลอตเตอรี่เขา
ครับ
บ่ค่ะ
เพิ่นไปเห็นรถชนกัน
ก็
ได้ว่าช่วยแล้ว
ก็เลยว่าช่วยเราได้ขึ้น
ก็เลย
เอา
มา
มีทะเบียนทะเบียนรถเห็นบ่ล่ะครับทะเบียนรถที่ชนกัน
รถคันที่ว่ามันต่ำอิหยัง เก้า เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกขั้นที่ชนบ่ครับ
ครับ แต่ว่ารถตู้คันที่มันถูกต่ำมัน หนึ่งสี่สี่
เอ้า ขั้นถือกำหนึ่งซีซีขั้นถือขั้นชนเขานี่เก้าศูนย์หกสิครับ
ครับ ครับ
เฮาบ่เฮาบ่ได้ช่วยจ้ะเฮาไปเห็นซื่อๆบ่แม่นรถเฮา
อ้าว บ่แม่นของเฮาเนาะของเพิ่น
<laughs> เฮาโศก
อ่าเราเราไปเห็นเหตุการณ์สั่นเราก็เลยแบบพอสบายใจละแล้วก็แม่เนาะค่ะแม่นบ่ค่ะ
ค่ะของเพิ่น
ครับ
ไปเห็น ก็ได้กลับก่อนมื้อรุ่นค่อยไปซื้อเนาะ
โอ้ย
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อก็ไข่แล้วล่ะเพิ่นมาว่าเป็นพี่เป็นน้องกันบัดทีนี้ก็สิบ่มีแนวคิดต่อเออคิดยากแล้วเนาะแต่ว่าก็สิคิดต่ออย่างเดียวก็คือว่าสามตัวตรงๆจากทางเจ้าที่เพิ่นท่อนแล้วบัดทีนี้เนาะ สิมาดึงมาอุ้มมาสู้
แต่เท่านั้นแล้ว
ค่ะ
ของคุณประสิทธิ์ขึ้นจาก
<laughs>
นอนหน้าให้ได้ไปนอนคอนโดลองเบิ่งกันน่ะบัดทีนี้แม่นบ่
แต่เราหมองนอนครับไฟแมบแมบอยู่พุ่นครับ
อืมครับบั้งไฟ
พุ่นอยู่ไกล
ย่านบ่เดี๋ยวนี้
บ่ครับซื่อๆอยู่ครับ
ซื่อๆอยู่ที่
โอ้อันนี้ห้องน้ำที่ว่างวดนั้นมาถามที่ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงเล่นน้ำบ่ค่ะ
แต่ห้าทุ่มก็ย่างไปอาบน้ำสาพู้นผู้เดียวเบิดมื้อ
โอ้จริงห่วย
อืม
ก็บ่มีหยังเห็นหยังดีติ
บ่
นี่จะฟันล่ะเนาะ
ค่ะ
ๆมันก็
เอาสรุปตัวเลขคุณน้าจ้ะ
มีแต่ มีแต่เราเว้าเอา
ครับ สรุปให้นะครับตัวเลขครับ
สรุปตัวเลขคุณน้านี่มีตัวใดแน่จ้ะที่อยู่ในใจเดียวนี้ค่ะ
ว่าสิไปซื้อ ลูกสาวก็ว่าสิไปซื้อเอา อัน เก้าเก้าแปดสี่ลูกสาวสิไปซื้อ
ค่ะ
อัน
เก้าแปดสี่
เจ้าบ่ต้องไปหาซื้อใต้ดินเด้อว่าซั่น
อืม
เจ้าอยู่ในป่าเจ้าไปซื้อนำผู้ใดว่าซั่นเดี๋ยวข้อยจะเป็นผู้ซื้อดอกว่าซั่น
ค่ะ
เอากูสิได้บ่เออคันได้ข้อยสิให้ใช้ดอก <laughs>
ให้ซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่เอา
ก็เลยว่าสิไปซื้อแต่ลอตเตอรี่เอาไปซื้อลอตเตอรี่สี่ห้าเอา
จ้าซื้อลอตเตอรี่เอา
ค่ะ
อืม
สรุปตัวเลขคุณนาซิดนี่ก็มีเก้าแปดสี่กับสี่ห้าเท่า
เก้าแปดสี่ สี่
ครับ
นี้พอจ้ะ
ห้าเนาะ
ครับ
กับเก้าสี่พอจ้ะ
เก้าแปดสี่สี่ห้า
เก้าสี่ตัดใส่เอา
ก็แม่ก็
ดูแน่นะ
อ๋อตัดเลน
ตัดอยู่ในนั้นเนาะค่ะ
ครับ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 
ตัดเลนรถเนาะค่ะ
ครับ
เก้าแปดสี่กับสี่ห้านะคะ
เก้าแปดสี่กับสี่ห้านะครับ
ครับ
เอาก็ชัดเจนนะเนาะพี่
เอา
ค่ะ
ชัดเจนแล้ว
น้องเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณคุณนาซิด
ชัดเจนค่ะ
เก้าแปด
หลายๆจ้ะ
ขอบคุณหลายๆ
สี่
ครับ
ค่
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ะ
นอนรับ
ับ
ค่ะ
วันดีนะจ้ะมื้อนี้
รับไปดีเด้
ครับ
วันพระ
ครับ
อครับ
ครับ
สามตัวเด้อบัดนี้เด้อ
กับเพื่อเพิ่นมาย้ำสามโตว
ครับขอบคุณพี่
ค่ะ
หาเทียเพิ่นมาให้สาม
น้องครับทุกผู้ทุกคนนะครับ
ถ้า
ตัวเนาะ
เด้อครับ
ตัวเลขเปลี่ยนแปลงตัวใดก็ให้เพิ่นมาบอก
น้องมีโชค
ครับ
จ้ะ
เก้าแปดสี่ครับ
เอาขอบคุณคุณนาสิทธิ์หลายๆนะคะ
สี่ห้าครับเอาก็ขอบคุณคุณนาหลายๆนะครับเด้อ
หรือว่าคันนั้นแม่นแล้วก็ให้ฝันดีอีกเนาะ
นอนรับฝันดีครับ
สำหรับคุณประสิทธิ์เนาะจ้ะเนาะ
ดีเด้อมันนี่เด้อ
คนนอนหน้าเนาะค่ะเนาะ
โชคโชคมันมันๆงวดสิมาเนาะ
เราก็ได้สามตัวเด้อ
พี่น้อง ที่หลายๆท่าน